เอาวัวเข้าคอกให้ยายเลิศนะคะ วันนี้นะคะ อาสาเป็นคนเลี้ยงวัวนะคะ ทุกคน <laughs> กับบ้านสงกรานต์นะคะ แม่ลาวก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ในเมืองกับหลานๆ นะคะ พี่น้อง ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวสิไปเอางัวให้นะคะ พี่น้อง คิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ ก่อนสิไปโรงเรียนก็เอางัวไปล่ามนะคะ เลิกหลังเรียนมาก็เอางัวเข้าคอกนะคะ อีสานร้อยเอ็ดแห้งแห้งนะคะ ฮ้อนฮ้อน ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ ฮ้อนคือกันบ่น้อ ย่างสุไลสุไลเนาะค่ะพี่น้อง งัวลาวก็คูนคูนเนาะค่ะ มีแม่พันธุ์อยู่สามโตนะคะ ให้ลูกปีละโตเลยนะคะพี่น้องค่ะ ต้องปล่อยออกทุกปีนะคะพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงบ่ไหวนะคะ ลาวผู้เดียวนะคะพี่น้องค่ะ ตาฮักคักเลยนะคะ สามหนุ่มนะคะ ทุกคน ได้ลูกชายสามเลยค่ะ ปีนี้ได้มีแต่ลูกชายนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็น FC นะคะ ก็สิเห็นนะคะ ที่ว่าปัดเอาลงนะคะพี่น้องค่ะ ตอนน้องคลอดนะคะ ทำคลอดนะคะ ทำนาง ขอบคุณนะคะ ยอดวิว 40,000 กว่าเลยวิวเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ FC นะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหนองใหญ่นะคะ ก่อนเข้าหมู่บ้านนะคะพี่น้อง ไว้สำหรับให้งัวนะคะ ควายกินน้ำนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศอีสานนะคะทุกคน เก็บภาพนะคะมาฝากนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ บ๊ายบาย